สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ
ยายสตอรี่
ดูการขึ้นมังคุดร้อยปีนะคะ
แบบมังคุดร้อยปี ที่หลังสวน
มังคุดร้อยปีค่ะ
สวนของยายเองวะ
ดูวิธีสอยมังคุด วิธีสอยมังคุดร้อยปี
สวนของยายเองวะ
นี่ค่ะ ต้องใช้ไม้สอยยาวๆเลยนะคะ
สวนของยายสองเองวะ เห็นไหม
สวนของคุณย่าสตอรี่โดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม
น้องชายขึ้นอยู่ค่ะ
อืม
นี่นะ ชูลูกให้ดูหน่อย ชูลูกมังคุดให้ดูหน่อย
นี่ไง
โอ้ ลูกสวยนะ
ใส่ย่าม
ใส่ย่ามใส่ย่าม
ใส่ย่ามแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ต้องมีอีกชั้นหนึ่งต้นนี้มีตั้ง3ยอดเลยนะ
สามยอดเนี่ยต้องทำสามเสียนเนี่ย
โอ้ มังคุดร้อยปี มี3ยอดเลยนะ ต้นใหญ่
สามเสียนสามเสียน
<laughs> เอ้ย สามยอด
ดูดิ ดูดิ
ต้องปีนขึ้นไปอีก
ขึ้นต้องใช้ความพยายาม
กว่าจะได้สัก1
ขนาดไหน
กิโลนี่ใช้ความพยายามเยอะเลยเนาะ
เห็นไหมนี่คือ
โอ้นี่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 โอ้ ได้แล้วอีกลูกหนึ่ง
ก็ได้มา
ได้แล้วอีกลูกหนึ่ง
ใบบัง แกไม่เห็นก็ดี
กว่าจะได้มังคุดแต่ละกิโลนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย <laughs>
ดูแล้วมังคุดหลังสวนอ่ะ
มังคุดหลังสวนนี่นี่นี่มีลูกแดงนี่เนี่ยนะชัย โผล่ให้เห็นอยู่นี่ที่กิ่งเออเนี่ย
นี่ป่ะ
ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
อีกลูก
เอออีกลูกหนึ่ง ใกล้ต้นอะไรนะต้นลองกอง
ต้นลองกอง
ใกล้ต้นลองกอง มีอีกลูกหนึ่ง
ต้องใช้ความพยายามไม้มันไม่ถึงอ่ะ
หมายไม่ถึงต้องไต่ออกมานิดหนึ่งเหรอ
ต้องไต่ออกกิ่งมา
อึบอึบ อึบได้แล้วโอ้
ตกดินเลยนะตกดินกินไม่ได้ละ
ตกดินก็ช้ำเลยขายไม่ได้อีกกินเองอีก
เหลืองดี
โอ้มังคุดร้อยปีนะเนี่ย กว่าจะได้สักลูก
สอยทำงาน
ใช้เวลา อ่ะดูทางยาวมั่ง ดูทางนี้มั่ง ดูทางนี้มั่ง
ต้องใช้ปลอมตรงนี้เนี่ย
นี่นะนี่ต้น
มันได้ถ้าปูนไม่ต้องถอน
นี่ลำต้น
นั่นแหละมันก็พ้น
ลำต้นยาวขึ้นไป ขึ้นไปกลางลำต้นแตกเป็นสามกิ่งเลย สามยอดเขาเรียกสามยอด นี่กว่าจะขึ้นถึง
สามเสียง
ต้องใช้ความพยายามนะเนี่ย กว่าจะได้สักลูกนึงนี่ อ่ะ อันนี้ เอาได้แล้วอีกลูกหนึ่ง
มา
เอาใส่ย่ามไป
เอา
โอ้ได้อีกลูกหนึ่ง นี่ก็อีกลูกหนึ่ง มองเห็นอยู่นะมีอีกลูกหนึ่งนะ ขยายดูสิ
โอ้ยตก
โอ้ย หล่น
มันเลยไม่ได้แล้ว
<laughs> หล่นหล่นหล่นเดี๋ยวเก็บกิน มีอีกนะนะชัยมีอีกนะนั่นน่ะ มองเห็นอยู่นะทางนี้นะ
ตกลงแล้ว
มองเห็นอยู่นะ
ไม่ได้อีกนี่หาไม่ได้อีก หาไม่ได้หาไม่ตก
กิโลละ40 บาทแล้วมั้งตอนเนี้ย
ได้ลูกใหญ่ลูกสวยก็ได้40 บาทอะปืนนี้ก็ได้30 บาท
อ๋อลูกเล็กก็30ลูกโตก็40
35 บาท ลูกเล็ก
แต่มังคุดหลังสวนนี่นะกินอร่อยนะไม่มียางเลยอะ
หวานเจี๊ยบ
หวานอมเปรี้ยวอร่อย
ลูกนี้หวาน
ใครสนใจอยากซื้อไปกินมั่
ลูกนี้หวานมาก ลูกเล็กก็มี
งทักมาเลย
โอ้ตกอีก
เอาตกอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณย่าจะเก็บกิน
อีกแล้ว
คุณย่าจะเก็บกิน ตกลงมา ขายไม่ได้ก็ต้องเก็บกินเลย
เก็บกินเลยนะต้องเก็บแล้วต้องเก็บกินเลย
โอเคโอเค
ถ้าไว้พรุ่งนี้มันแข็ง ไม่ได้
นี่ก็มีลูกสุกนะมองเห็นอยู่นะ ลูกสุก
สตอรี่
อยู่ทั่วๆ สูง
เห็นไหมล่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่
แล้วใส่ถุง
คนถ่ายก็มือสั่นเลย <laughs> คนถ่ายก็มือสั่นเลยนะ ปวดต้นคอเลยนะ ขนาดไม่ได้ขึ้นนะ
สั่นคนอยู่ข้างบนก็สั่นนะ
ขนาดไม่ได้ขึ้นนะ ยังมือสั่นเลย <laughs>
ไม่ได้ขึ้นมากี่ปีแล้ว
ถ้าขึ้นนี่สงสัยไม่ไหวเด้อ ปวดเข่า ปวดเข่า ขึ้นไม่ได้หรอก
ขึ้น 40 ปีแล้ว
เนี่ยมองเห็นลูกสีแดง
เห็นอยู่เห็นอยู่
มองเห็นลูกสีแดงเลยอะ
สอยเอา ขึ้นมายืน
มังคุดร้อยปีนะคะเนี่ย มีตั้งแต่คุณย่าสตอรี่ยังไม่เกิดเลย
ยอดที่3มาเนี่ยชั้นที่3ยังไม่ถึงชั้น4เดียว
โอ้ชั้นที่สาม ชั้นที่สามนะเนี่ยชั้นที่สามนะเนี่ย
ความสูงก็ประมาณ20 เมตร
20 เมตรเลยเหรอ
30 เมตร
โอ
ก็ประมาณ30
้ สูงคอตั้งบ่าเลย
เลย
สูงคอตั้งบ่าเลยนะเนี่ย โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ